กอล์ฟขวัญเนี่ยเดินทางไปเขาเรียกว่าตามรอยพระองค์ท่านที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
แม้เราคาดเคลื่อนกันเลย
อืม
เรากลับมาจากสวิสกอล์ฟขวัญก็ไป
เขาไป
อืม
ได้ไปเยี่ยมหลายแห่งนะฮะคือคือคือในหลวงในหลวงรัชกาลที่
เห็นคุณไป
เก้า พระองค์ท่านแน่นอนโตที่สวิส
ค่ะ
ตอนที่เราไปเนี่ยเราก็ไปหลายแห่งมากเลยนะ
ค่ะ
อืม
เราไปถึงขั้นแม้กระทั่งร้านอาหารที่พระองค์ท่านเสด็จไปเคยเสด็จไปรับประทาน
เหรอ
แต่เราไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูมีรอยสลักริมกำแพงภูมิพลน่ะ
อืม
จริงเห
เหรอ?
เออ
รอ
แล้วก็มีเปียโนเครื่องที่พระองค์ท่านเล่นเครื่องแรกเดี๋ยวให้ดูในไลฟ์ของวู้ดดี้หน่อยคือวู้ดดี้เดินทางไปที่กรุงเบิร์น
ค่ะ
ตอนนั้นหลังจากที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนม์ประมาณวันศุกร์แล้วไปวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะครับที่กรุงเบิร์นวู้ดดี้ไปเนี่ยก็ไปถวายความเคารพนะครับไปลงนาม
ค่ะ
นะฮะกับคุณพ่อคนไทยไปกันเยอะมากนะ
เนี่ย
จ้ะ
อืม
คนไทยไปกันเยอะมากคือเราเข้าใจว่าเบิร์นนี่เป็นเมืองแรกที่สวิตเซอร์แลนด์เป็นเมืองหลวง
ค่ะ
แต่ทุกคนที่ไปเนี่ยอยู่ในอาการที่เศร้ามาก
อืม
และภาพที่คุณเห็นแบบนี้ก็จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นทั่วโลกแหละฮะ
ค่ะ
นะคนไทยก็ไปลงนามแล้วบางคนก็ถามนะลงนามยาวได้ไหมสั้นได้ไหม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ลงนามยาวได้ไหมสั้นได้ไหมนะฮะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะยังไงดีเนาะเจ้าหน้าที่บอกว่าอะไรรู้ไหมน่ารักมากเลยบอกบอกว่าแล้วแต่เลย
อืมอืม อืม อืม อืม
อยากพูดอะไรพูด
อยากเขียนอะไรก็ได้
อยากเขียนอะไรเขียนเพราะบางคนสั่นไง
อืมไม่กล้า
ไม่เคยลงนามมาก่อน
อืม อืม
ควรจะแค่เซ็นชื่อไหมแต่เอาตรงๆนะฮะการลงนามเนี่ยตามสถานที่ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะสถานทูตเขาให้แค่เซ็นชื่อ
ค่ะ
แต่คุณเข้าใจไหมด้วยความรักที่เรามีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
เราอยากจะระบาย
ผมเองผมเองระบายผมเองระบายแบบเต็มพิกัดเลย
ค่ะ
อืม
คือเขียนเนี่ยเราเขียน
นี่ใช่ไหม? อืม
อืม
จากใจเลยแบบเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะไร
อืมเขียนยาวมาก
วินาทีนั้นนะ วินาทีนั้นนะไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกละ
ค่ะ
เราก็เลยเขียนแบบคุณอ่านอะไรมือผมออกป่ะเนี่ย
ได้ถ้าตั้งใจอ่านเนี่ย
อ่านออกป่ะ
อ่านออกคุณลายมือคุณสวยอยู่แค่ไม่มีหัวเฉยๆ
เออ คือเหมือนลายมือตอนสมัยป หก เลยเนาะ
อืม
อืม
เนี่ยหลักๆก็คือเราเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ค่ะ
นะฮะพวกเราเองก็จะเดินตามรอยรอยพระบาท
ค่ะ
ในการช่วยเหลือผู้อื่นในทุกๆด้านต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ
ค่ะ ค่ะ อืม
จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับ
อืม ดีจังเลย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานทูตที่กรุงเบิร์นสวิตเซอร์แลนด์ที่ส่ง
ค่ะ
ภาพมาให้ด้วยนะครับ
อืม